กับบางคนถามว่า บ้านทำเลที่ดีนี่จำเป็นข้างหลังต้องเป็นมีภูเขาไหม หรือข้างหน้าจะมีน้ำหรือว่ามีถนนหนทางตามหลักฮวงจุ้ย ตามที่เขากล่าวไหมจำเป็นไหม โดยหลักการทั่วไปการเลือกบ้านทำเลเนี่ย สถาบัน Pojacademy เราเน้นมิติเวลาสำคัญมิติเวลาคือว่าอายุขัยของเราด้วยเกี่ยวข้องกับสถานที่นั้นสำคัญสองอ่าคาดว่า บ้านเลขที่ หรือทำเลเกี่ยวข้องกับโมเดลของเราเราเหมาะสำหรับโมเดลโมเดลเราเหมาะสำหรับที่ไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนและก็บ้านเลขที่เนี่ย อะไรที่ตรงข้ามหรืออะไรที่เสริมกับเรานี่สำคัญมากเพราะฉะนั้นหลักการก็คืออายุขัย โมเดลเหมาะสำหรับที่ไหนสามก็คือ บ้านเลขที่จะมีอิทธิพลต่อเรานี่คือหลักการเลือกบ้านที่